สวัสดีนะคะ กลับมาพบกับช่อง MaMaNee นานาสาระธรรมค่ะทุกคน ทุกคนคะ เราจะเห็นได้ว่าปัจจุบันเนี่ยมันเป็นอะไรที่แปลกนะคะ กับสิ่งที่เราเห็นกับสิ่งที่เราเป็นอยู่ ก็คือว่าในยุคเทคโนโลยีในยุคดิจิตอลที่มันมีการพัฒนาเยอะแยะมากมายนะคะ ที่มนุษย์เนี่ยสามารถที่จะทำสิ่งที่อะไรที่มันไม่เกิดขึ้นได้แล้วให้เกิดขึ้นได้นะคะ สร้างสรรค์ผลงานวิวัฒนาการที่เทคโนโลยีอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายนะคะ ที่เราเห็นในโลกของเราทุกวันนี้ เพื่อให้ตัวเองนั้นอยู่สะดวกแล้วก็สบายมากขึ้น แล้วก็พัฒนาเทคโนโลยีอะไรที่มันทันสมัย กับสภาวะที่ทรัพยากรอะไรที่มันถูกลดลง แล้วเขาก็จะหาสิ่งที่มันทดแทนขึ้นนะคะทุกคนแต่ทุกคนคะ มันก็แปลกอยู่อย่างหนึ่งนะ คนไทยเนี่ยเป็นคนที่นับถือศาสนาพุทธเป็นส่วนใหญ่ แต่เราอยู่ในสังคมทุกศาสนาได้นะคะ ประเทศไทยเป็นประเทศที่อยู่แล้วมีความสุข แล้วก็สงบ เพราะว่าเราอยู่ในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะคะทุกคน แต่ก็น่าแปลกนะคะทุกคน น่าแปลกตรงที่ว่าเราเราจะเห็นได้ว่าปัจจุบันเนี้ยกลับกลายเป็นว่าคนเราเริ่มนับถืออะไรที่ที่ไม่ใช่พุทธมากขึ้น เริ่มพึ่งพาสิ่งที่เรามองไม่เห็นมากขึ้น แปลกไหมคะ สิ่งที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยแต่เรากลับพึ่งพาสิ่งที่มองไม่เห็นมากขึ้น เพื่อช่วยเสริมบุญบารมีให้กับตัวเอง แปลกไหมคะ เนี่ยล่าสุดมาเนี่ยครูกายแก้วเนี่ยนะคะ รูปร่างเป็นอสุรกายเนี่ย แปลกมากเลย ใช่ไหมคะ เป็นอสุรกายปีศาจ ความรู้เรื่องครูกายแก้วไม่มีเลยนะคะ เราไม่มี แต่เราเอาความรู้สึกของเรานะคะ ที่ออกมาพูด เพราะว่าเป็นใครไม่รู้ เป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็น แล้วก็เป็นสิ่งที่เล่าสืบต่อกันมา จากไหนก็ไม่รู้นะคะ แล้วคนก็นับถือ แล้วคนก็กราบไหว้ เมื่อสิ่งที่ตัวเองขอแล้วได้ดังที่ตัวเองสมปรารถนา แต่ทำไมทุกคนถึงไม่เชื่อตัวเองคะทุกคน ถึงไม่เชื่อในตัวของตัวเอง ในตัวของเราเองอ่ะ ในตัวของเราเองอ่ะ ทำไมถึงไม่เชื่อในตัวของเราเองว่า เราทำถูกต้องไหม เราทำดีไหม เราทำผิดศีลธรรมอะไรไหม ก่อนที่เราจะไปเชื่อในสิ่งที่เรามองไม่เห็น แปลกไหมคะทุกคน กับยุคปัจจุบันนี้ นะคะ ทุกคนคะ ขนาดเรานะ ลกแมว แมวถือว่าเป็นสัตว์เดรัจฉาน แต่ เราเลี้ยงแมว เราได้บุญ ไม่รู้บุญ มาจากไหน เราไม่รู้ แต่เราก็ได้สืบทอดกันมาว่าบุญจากการเลี้ยงแมวได้อย่างโน้นอย่างนี้ คือผลที่ได้ เราไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นจริงไหม หรือเกิดจากการกระทำของเราเอง ถ้าเราทำดีคิดดี ทำอะไรดีๆ ไม่ไปเบียดเบียนใคร รู้จัก กตัญญูต่อผู้มีพระคุณ สิ่งที่เราทำดีอ่ะ มันก็จะมาหาเรานะ อยู่ที่การกระทำของเรานะ และอยู่ที่พื้นดวงของเราด้วย พื้นดวงวาสนาดวงของเราด้วย เราเลี้ยงแมว แมวมาคลอดลูกอยู่ที่บ้าน สามตัว ทิ้งรกไว้ให้เรา ทั้งสามรก เรายังสองจิตสองใจเลย จะบูชาดีไหม แต่บางคนบอกว่า เป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่เป็นมงคล ถ้าเราบูชาดี ก็ จะทำให้ อะไรดีๆเข้ามานะคะ แต่ถามว่าขัดแย้งกับเราไหม ขัดแย้งนะ เพราะแม้แต่พระหรือสิ่งอะไรที่ เรากราบไหว้ทุกอย่างอยู่ในใจไม่ต้องมีวัตถุมงคลอะไรเลย อยู่ที่ตัวเราทั้งหมดเลย ถ้าเราจะยึดมั่น ถ้าเราจะทำ แต่ทีนี้มาเจอในสิ่งนี้ ของ ครูกายแก้วนะคะ ที่เกิดขึ้น มันก็แปลก กับบ้านเมืองนี้ นะคะ ทุกคนคะ เห็นแล้ว มันก็สะท้อนหลายๆอย่าง นะคะ ที่เราเห็น ที่เราเจอ ในปัจจุบันนี้ เราไปเจอบทความบทความหนึ่งในเพจอมตะธรรมะประเทศไทยนะคะ ทุกคน ขึ้นว่า แฮชแท็ก มาถึงวันนี้ แฮชแท็ก ไหว้อสุรกาย ไปกันใหญ่แล้ว เราจะไปไหว้อสุรกาย แฮชแท็ก เป็นกุศล หรือเป็นอกุศล ธรรมเทศนาโดย แฮชแท็ก หลวงพ่อปราโมทย์ ที่ท่านเขียนไว้ ทุกคนคะ อ่านแล้ว ก็รู้สึก ให้ทุกคนวิเคราะห์เองนะคะ ไม่ขอวิจารณ์ นะคะ เราดูข่าวเราจะรู้ว่า ศาสนาพุทธเลือนลาง คนนับถือแต่ผลประโยชน์ อะไรจะให้ประโยชน์ได้ก็นับถืออันนั้น เป็นผลประโยชน์ระดับต้นๆ ตื้นๆ อยากถูกหวย ถ้าได้เงินมาจากการพนันแล้วก็ ไม่ยั่งยืนอะไร ส่วนมากละลายไปอย่างรวดเร็ว พวกเราก็มีสักกี่คนที่มีพระรัตนตรัยเป็นสรณะอย่างแท้จริง คนส่วนใหญ่ไม่มีพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสรณะ แต่มีผลประโยชน์เป็นสรณะ ไหว้หมดละ ยุคโบราณไหว้ภูเขา แม่น้ำ ต้นไม้ เดี๋ยวนี้ยังไหว้ต้นไม้อยู่ ถูหาเลข แล้วก็มามโนไหว้โน่นไหว้นี่ ไหว้ไปเรื่อย ไม่รู้จักจบ สังเกตให้ดี มันจะมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ออกมาให้เราไหว้เรื่อยๆ มาถึงวันนี้ไหว้อสุรกาย ไปกันใหญ่แล้ว ทำไมคนถึงต้องหาที่พึ่งภายนอก เพราะไม่สามารถพึ่งเองได้ ใจมันอ่อนแอ การพึ่งตัวเอง เรียนรู้ตัวเองไปตามหลักธรรม ที่พระพุทธเจ้าสั่งสอน พระอรหันตสาวก ท่านสอนลงมือปฏิบัติไป จนกระทั่งเรารู้ธรรมชาติทั้งหลาย มันเป็นไปตามเหตุ ภาวนาไปเรื่อยๆ จะเห็นนะ สิ่งที่หลายคนมีเหตุผลมันก็เกิด หมดเหตุมันก็ดับ บังคับมันไม่ได้ เราจะมีความสุข จะมีความทุกข์ ไปร้องขอเทวดา ขออสุรกายให้เรามีความสุข เขาเหล่านั้นก็มีความทุกข์ไม่ต่างจากเราหรอก เทวดาก็ทุกข์อย่างเทวดา ผีก็ทุกข์อย่างผี สัตว์เดรัจฉานมันก็ทุกข์ ทุกข์มากๆ ทุกข์มากๆเลยนะ มีชีวิตอย่างยากลำบากนะ บางคนเขาไหว้หมดนะ ไหว้สัตว์ประหลาด จิ้งจกมีสองหางก็ไหว้ หวังว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นที่พึ่งอาศัยของเราได้ เขาจะมาเป็นที่พึ่งอาศัยของเราได้อย่างไร เขาก็ยังทุกข์อยู่ เทวดาภูตผีปีศาจอะไร พระพุทธเจ้าสอนให้เรามองเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ คือยังทุกข์อยู่ด้วยกัน อย่างพวกอสุรกายนั้นมันลำบากมากนะ เรายังไปไปกราบไปไหว้ จะเอาตัวอะไรไปบูชายัญ หวังจะให้เราช่วย เขายังช่วยตัวเองไม่ได้เลย พวกเหล่านั้นน่ะ ดูเหมือนมีคุณ ช่วยให้เราหายเจ็บป่วย หรือช่วยให้ถูกหวย แต่ของฟรีไม่มี สุดท้ายต้องชดใช้ทั้งสิ้น เราอยากถูกหวยไปขอพวกนี้ คล้ายๆเราไปกู้เงิน มันก็คือเงินของเราเองแหละ เงินที่เรามีในอนาคต ไม่ใช่เงินของเขา ไปขอหวยมาอนาคตก็ต้องใช้ สังเกตไหมล่ะ พวกเล่นการพนันรวยขึ้นมา อยู่ไม่ยั่งยืนหรอก ดีไม่ดีต้นทุนเดิมอ่ะ ก็หายไปด้วย เสียดอกเบี้ย เพราะฉะนั้น แฮชแท็ก ชาวพุทธเราต้องเลิกนะ แฮชแท็ก เลิกเอาสิ่งอื่นมาเป็นที่พึ่งของเรา แฮชแท็ก เราต้องเอาธรรมะเป็นที่พึ่ง เรียนรู้ธรรมะไป เข้าใจวิธีปฏิบัติ ลงมือปฏิบัติ ปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรม เต็มสติเต็มกำลังของเรา ถ้าเราปฏิบัติโดยสมควรแก่ธรรม ธรรมะนั้นจะคุ้มครองเรา คุ้มครองเราไม่ให้มีความทุกข์ทางจิตใจ ถ้าเราภาวนาจนใจยอมรับความจริง ทุกอย่างที่ผ่านมา ผ่านเข้ามาอยู่ในชั่วคราว ก็จะแตกดับไป ในใจเราเดี๋ยวก็สุข เดี๋ยวก็ทุกข์ หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปทั้งวัน สุขก็ชั่วคราว ทุกข์ก็ชั่วคราว ผลประโยชน์ที่ได้มาก็ชั่วคราว ทุกอย่างเป็นไปตามเหตุ ถ้าเราทำเหตุดี ผลก็มีความสุข ทำเหตุที่ชั่วก็มีความทุกข์ ถ้าจิตใจเรามีความชั่ว ทุกขติก็เป็นอันหวังได้ อย่างเราจะไปไหว้อสุรกาย เป็นกุศลหรือเป็นอกุศล แฮชแท็ก เป็นอกุศลหลายอย่างเลย เราไปไหว้เพราะความโลภ อยากให้เขาช่วย เราอย่างโน้นอย่างนี้อยากถูกหวย เรามีความหลง เราไปเรียกร้องให้สัตว์ ซึ่งยากลำบากมาช่วยเรา เราช่วยเราไม่ได้ ช่วยตัวเองยังไม่ได้ อาหารการกิน เรายังต้องให้เลย พวกเราบุญแล้วนะ ที่ไม่งมงาย เอาตนเป็นที่พึ่ง เอาธรรมะเป็นที่พึ่งไว้ ลงมือปฏิบัติไป ทำอะไรไม่ได้ คิดถึงพระพุทธเจ้าไปเรื่อยๆ พุทโธ พุทโธไปเรื่อยๆ ก็ได้ แต่พุทโธเราก็คิดถึงคุณพระพุทธเจ้านะ จากพระธรรมเทศนาบางส่วน โดยแฮชแท็กหลวงปู่ปราโมทย์ ปราโมทย์ แสดงเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดสวนสันติธรรม จังหวัดชลบุรี